ฟาดเดือดสนั่นโซเชียลแฟนสาวของโชครถแห่โพสต์ถามแบบนี้ทำเอาแฟนคลับฮือฮาและแสดงความคิดเห็นต่างๆนานามากมายเกี่ยวกับประเด็นบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่หลังบอลออกมาประกาศงดรับงานคู่กับโชคต่อมาก็ได้ชี้แจงรายละเอียดโชคก็ได้ออกมาชี้แจงในมุมของตนเองเรียกได้ว่าฟาดกันไปมาผ่านสื่อที่ไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรล่าสุดแฟนสาวของโชครถแห่ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนาโอกิเรนมีใจความว่าถ้าเป็นคนในสื่อแล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้เหรองั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตรอกไหมคะซึ่งงานนี้ก็ต้องรอดูว่าทางด้านของบอลเชิญยิ้มเมื่อได้เห็นโพสต์นี้จะว่าอย่างไรต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ